เขาส่ง
ครับ
เลขอยู่นำปู่ก็มีเด้อไปเบิ่งเอาโลดว่า
ม
อืม
ซั่น
ครับ
มาเบิ่ง
อืม
ผม
ขันน้ำมนต์ก็แม่นอีหลี
ครับผม
บ้าน
เจ้าจนฮ้อง
บ้านนั่นจะว่าไม่ให้คนเข้าบ้านเนาะปู่เนาะ
เออ
โอ
เออเจ้าผู้ใหญ่
เขาย้าน
้
บ้านจะปิดเนาะคน
คนใดนำ
โอ
บ่ให้คนเข้า
อืม
้
บ้าน
บ่ให้
ครับผม
เราหวงนะ
คนเข้าบ้าน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเราหวง
บ้านโนนสาน่ะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเราหวง
ได้รักมาตัวจ้ะ
บ้านกกขามใหญ่หั่นนะ
อืม
เออ
อันมาเอง
ครับผม
ครับผม
บ้านกกขามใหญ่ปู่อยู่นั่นน่ะอืมนั่นน่ะเจ้าหวง
อื ม
บ่
อืม
ฉันก็เลยว่าอั่น
ให้คนเข้าบ้าน
อืม
บ่แม่นมันคิวนี่มันคิวโดยภูมิดอกเพราะว่าวิชาฉันเรียนมา
โอ
อ๋อครับผม
จ้ะ
้
อืมไปอยู่ไสฉันก็เฮ็ดได้เบิดแม่นจ้ะ
ครับผม
ไปอยู่อืมเลยฉันก็เฮ็ดได้
อ๋อ
ไป
อืม
อ๋อ
อยู่ชัยภูมิก็เฮ็ดได้
อยู่ อยู่ภูมิใดก็ได้เบิด
จ้าอยู่เทพสถิตก็เฮ็ดได้
อ๋อโอ้
อยู่
ขึ้นไปฮอด
อืม
โคราชก็เฮ็ด
เทพสถิตบ่ครับ
ฮอดเบิดได้จ้ะใต้หมดนั่น
เราไปหมด
โอ้โธ
ไป่เบิด
เราไปหมดนะ
อืม
แต่ว่าแฮ่งบ่ได้ออก YouTube จ้า
โอ้ ครับ
ไปเฮ็ดได้ได้ออกให้ผู้นั้นผู้เดียวเพิ่นเลยรวยคู่หน่อยเลย
นี่ละ วันนี้
โอ
อืม
จ้างข่อยแห้ม
เออ
<laughs>
<laughs>
เจ้าเฮ็ดให้ข่อยรวยผู้เดียวดูแล้วว่า
เออ
เออ
อ๋อ
ก็เลยเฮ็ดให้เลารวยล่ะจ้ะ
ป๊าด
อืม
เลาได้
สั่งได้เลย
อืมเลาได้เมียนั่นลูกสาวในพลพู้นแหมจ้ะ
โอ
ว้าโธ่อืม
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เลาก็ติดต่อมาคือเก่า
ปาดโธ่ๆ ครับ
ครับ
อืม
ผม
อืม
โทรหากันอยู่
เลาดีอยู่
อืม
บ้านเลาก็ได้เป็นครูชำนาญ
เออ อื
ครับผมอืม
การแล้วครูชำนาญนี่แล้ว
มเอาฝาก
ครับผม
เลา
ต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟ
เลื่อนขั้นขึ้น
ซีครับผม
อืม ได้ยินแต่เสียง
อืม
อา
ได้ยินแต่เสียงทีแรกโอ้
อืม อืม
ร่างทรงเจ้าแม่ว่าซั่นว่า
อืม
อืม
จ้ะ
อืม
อืม
นั่นแหละ
อืม เอ๊ คือเคยได้ยินเคยได้ยินเสียงนี้อยู่ว่าซั่น
เออโอ
อื้ม
บัดนี้เสียงปู่ขึ้น เอ้า เสียงปู่นี่ก็เคยได้ยินอยู่นะว่า
อืมเคยอย่างนั้นก็โทรหาอีก
อืม
ครับอืม
เนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี่บุญบ่ทันได้สัมพันธ์กันเนาะปู่เนาะ
เออ เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม ก็เลยมันบ่ฮอดบ่ถึง
เคยทาหาอยู่ อืม
อืม
บัดนี้บุญเราก็มาสัมพันธ์กันแล้วสิได้มาช่วยบัดนี้
อ่านั่นแหละ
อืม
อ่า
ต่างคนต่างสิได้มาช่วยมาร่วมกัน
จ้ะ
อ่า
อ่า ช่วยกันขึ้นไป
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับเนาะ
อื
นั่นแหละอืม
อืม ครับผม
ม
เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดมา
อา
ครับ
เบิ่งเอาพิธี
วัน ครับผม
อ่า
ครับผม
วัน
คนที่มาหลายมื้อนั่นน่ะ
โอ
อ๋อ ครับผม
อ่า
้
วันที่ยี่สิบแปดแม่นบ่ครับผม
เตรียมเลยล่ะญาติอ่า
อืม
อืม
ญาติโยมสิมาหลาย
อ่า
ครับ
มื้อนั้น
ที่ ที่แน่
อืม
ๆ ย้ำใหม่ อั่น ฝันจั่งใดเกาะครับ งวดนี้
โอ้ฝันว่าอั่นยายหวีนั่นล่ะจ้ะ
ครับ
ครับ
คนที่คนที่ไปบนไว้กับปู่นั่นน่ะ
อา
อ๋อ
แล้วขับรถขับรถมาข้อยได้ทรายข้าวอยู่หั่น
ครับ
อ๋อ
บัดนี้ข้อยอุ้มข้าวขึ้นนั่นข้อยทรายข้าวเป็นโตคนเด้จ้ะ
หือ
ข้าวนั่นข้าวทรายจั่งสิเป็นโตรูปคน
ครับ
บัด
พอไป
อ๋อ
ยายหวีมาอุ้ม
เออเอาไปเลยครับ
อายห้วยๆขึ้นไป
ครับ
ทั้งรถเพิ่น
ไปไว้
มันยิ่งห้องอยู่ทั้งหันว่า
ไว้เพิ่นเนี่ย
รถมาหลายๆคันว่า
อยู่เทิงปลายไม้นี่บ่ครับ
จ้ะอยู่ทั้ง
โอ
อ๋อ
นอนเนี่ย
้
อันผู้ใดเอาไปถือเลขสิออกรถผู้นั้นครับว่า
เออ
ยายหวีฟ้าวหอบเอาขึ้นเบิดทั้งสูททั้งอิหยังแม่นจ้ะ
อ๋อ
ครับผม
ฉันเลยสูนฉันเลยด่าเลา
อ๋อ อืม
อา
ยายหวีของของข่อยเล่นคนซื้อมาถวายเจ้าเจ้าอยากถือเจ้าคือว่าซื้อบ่ให้ข่อยเอาสักก้อนข่อยจะเอาขึ้นมาให้ดอก
โอ
<laughs> ข่อยอยาก
เออ
้
ให้เลขรถออกข่อยออกพะนะ
เออ
อ๋อ
ในความฝันนั่น
ครับ
ซุแม่ยิ่งก็ฮ้องเย้เย้อยู่
อืม
โอ้ ดีใจไชโยไว้ท่าเลย
จ้า
อืม
งวดก้อนนั่นดึกฮอดกกใหม่ลงมาพุ่นตัว
โอ้
โอ้
โอ
โธ่
งวดก่
้
อืม
อนปู่ปู่ปู่นั่งสมาธิอยู่เนาะ
โอ้กกใหม่กระตึบกระตึบกระตึบ
เออ
อืม
พอเพราะว่ามันงานี่สิหักใส่หัว
โอ
อืม
อืม
นกควากเนาะอ้าว
้
โอ้ มะยมอะ
โอ
ปู่ก็เลยทำ
้
ทำสมาธิปู่
อ๋อ
ครับ
รู้แล้วว่าเพิ่นมานะ
โอ
ครับผ้ม
ปู่รู้แล้ว
ต้นไม้ต้นนี้
ปู่มันต้นไม้ว่าสิหักใส่หัวพุ่นเด้
อืม
อืม
ฟังเสียงวาบนึงปู่
อืม
เราจนย้านเด้ขนาด
อื
อืม
ม
เราเป็นร่างเราจนย้าน
ครับผม
อือ
บัดนี้ทะเบียนรถอันผู้ที่ฝันเกี่ยวนี่ตัวไหนก็เจ้า
มาแท้ตัวนี้ว่ะ
นี่แหละจ้ะสี่เจ็ดศูนย์สามนี่แหละจ้ะ
แม่
สี่เจ็ดศูนย์สาม
สี่ สี่เจ็ดศูนย์สาม
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
จ้ะ
เพิ่นว่า
อ่ะ
ให้เอาไปก่อนว่าติ
ยังก็จ้ะ
เพิ่นให้ เพิ่นว่าสิเอาของไปก่อนว่าติ
เพิ่นเอาเข้าไป
เอาไปก่อนข่อยจะเอาขึ้นมาดอกข่อยอยากให้เลขออกรถข่อยแล้วว่า
อ๋อ
อืม
พุ่นซุ่มแม่ยิ่งห้องโคกๆอยู่พุ่นลาซื้อขึ้นไป
อืม
อืม
บานยามเหมือนเจ้ามาแล้วแก้ลาบแก้ขนมเสร็จมันก็จอดบางนี้
เรามาเฮ็ด
ครับ
อ๋อ มาจอดหม้องนี้เลย
จ้ะ
อืม
จอดนี่จ้ะมาขนลาบขนขนมเส้นลงนี่แหละจ้ะ
เรามาเฮ็ดเอ่อ เรามาเฮ็ดโรงทานอยู่
โอ
ครับ
นี่เพราะเราเป็นผู้อาถรรพ์ปู่นะเป็น
้
อ๋อครับผมอืม
ผู้อุปถัมภ์ปู่ พอปู่มาเฮ็ดอันนี้นะ
ครับ
ครับ
ขุดหลุมอันนี้นะ
อื
ครับผม
เรามาเฮ็ดโรงทานอยู่นี่นะ
ม
ครับผม
เลี้ยงผู้คน
งวดก้อนนี่แฟนว่าเพิ่นอันพออีมี่อยู่หั่น
อ่า
ยามไส้อยู่บัดพญาโถมยางขึ้นมากับข่อยฟัง
อืม
อ่า
เพิ่นเลยว่าบักคานั่นยิงให้มันตายกันนะก็เลยว่าเอายิงจังไดเขาเว้าแว่ๆอยู่
<laughs> ก็ออกแปดหานี่อืม
เราได้ยิงป่องๆบัดก็เลยว่า
ออกแปดหา
ที่
อ้าวจังไดก็เป็นหาแท้ๆทุ่มบ่โลดวางขึ้นมานี่
โอ
บอกค้นนี่
ครับ
บัดปู
บ้านนี้
บัดปูไม่เฮ็ดขันน้ำมนต์ก็บ่ออกนะขันน้ำมนต์
เอ
เออ
ปูอีกเห็นบ่หันมาซั่น
อ
ยามมื้อเช้าพญาโถมมาอีหลีบัดนี้
เนี่ยฝันเกี่ยว
จ้ามันนี่ล่ะขี่รถมันนี่
เออ
แม่นแล้วบ่
ครับ
คือจังยายหวีนี่
อืม
มาอีหลีบัดนี้
โอ
บ้าน้นี้ก็เลยอธิษฐานกับปู่มื้อสุดท้ายมื้อเขามา
เออ
ครับ
บ้านพุธ
เออเออ
อืม
อธิษฐานกับปู่รู้ว่าปู่ขันซุ่มนี่สิพานี่วันนี้ให้มันออกเก่าๆเด้อมันก็ออกนะจ้ะ
อืม
อ๋อ
เลขเล่าไหมจ้ะ
เออ
ครับผม
เออ
เขาได้เบิดไหมจ้ะ
โอ
เลข้เล่า
โอ้
บอกเขาว่าซื้อเก้าเก้า
ครับ
โอ้
เลข
เอาเลขเบิ้ล
ลาวเพิ่งออกไป
จ้ะ
อืม
อืม
มื้อเขามานั่นล่ะ
อืม
เออ
มื้อบอกเลขรถยายหวีว่าใครมื้อเจ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อข่อยสิบอกมื้อเจ้าเลขเล่าเก้าเก้ามื้อเจ้าเอาตัวเดียวนั่น
อืม โอ
คันผ่าน้นั่นก็คือว่ามื้อเจ้าสิได้เขาว่าจังซี่เขาก็ผ่านค่ะ
อืม
ได้กันหมด
พากันดีใจว่าซั่นเขา
อ๋อ
อ
ได้กัน
ได้เบิด
ครับอื
หมดคน
ืม
ม
ฉันเลยว่าบ่แม่นเลขเข้าสิผ่านดอกติถ้าเบิ่งปู่อีกเขาว่า
เออ
จ้ะ
อ๋อ ต้องท่าให้เบิ่งปู่อีก
จ้ะ
โอ้รอปู
อืมนั่นล่ะปู่ก็เลยว่า
วันที่
มา
ยี่สิบแปด
ที่
ยี่สิบแปดนี่นะสิ
ยี่สิบแปด
จ้ะ
โอ้มอมอ
ฮอดนี่นะ
อ๋อ ยี่สิบแปด นี่บ่แม่นบอก
ที่มัน
ก่อนที่ฮอดปี
บอกเลขอีกบ่
ก่อนสิ
บ่ได้จ้ะ
บอก
อ๋อ แต่มื้อนัดซื่อ
เต้
ๆ
ล้านนัด
อ๋
มื้อนัด
ล้านนัดเขามาเฮ็ด
มื้อนัดมาเฮ็ด
อ
อืม
ปู่เป็นผู้นัดเรา
จ้ะปู่นัด
เพิ่น
โอ้
เฮาสิคืนคำเพิ่นบ่ได้
อ๋
โอ้
อืม
อครับผม อืม
คันปู่นัด
อืม
ลางเทื่อละอั่นไปแม่ออกบ่เชื่อเพิ่นนั่นเพิ่นให้สามตัวซื่อๆก็บ่ถูกเด้จ้ะ
โอ
แม่นๆๆ
อืม
ๆ ครับ แม่น
นั่นล่ะ
บานใดมาแก้ผ้าแก้แพรให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นยังให้มาเอาเลขนำอีก
นั่นล่ะ
อ๋อ
คันบ่ซั้นเพิ่นบ่ยอมปู่รู้เลา
อืม
อ๋อ
สิบ่มักคนตรง
โอ
เลาสิมักคนตรงๆ
อืม ครับผม
คันว่าเอาให้เอาโลดแล้วว่า
้ ครับผม
อืม
อ่า
มันก็มีเท่านั้นล่ะแล้วบ่บอกเลขหลายตัวไหมจ้ะ
อื
ครับ
ขนาดพระ
อืม
ม
ลงหลายเราไปนำ
ๆอืม
อืม
เราว่า ยังยกโป้ใส่ปู่เนาะ
อื
เออ
ไปลงลงร่างทรงเรา
ม
ครับ
นี่พระมันจังจังซี่แล้วว่า
เอ
อ่าว่า
อ๋อ
อ
ว่าปู่นี่ซื่อ
ครับผม
เออเพิ่นมักว่าปู่นี่
อา
อืม
ซื่อจังพระจังแบบนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อปู่รูปว่า
ยกโป้ใส่อ่า
อืม
บ้านบ้าน
เพิ่นยกโป้ขึ้น
เป็นปากกฐินนั่นเฮ็ดเที่ยเดียวเฮ็ดคือนาดผู้เจ้ามาเบิ่งกันล่ะ
อืม อืม
อา
บ้านนี้เขาถือเบิด
ถูกหมดบ้าน
อ๋อ
ถือเบิดบ้านเครียดให้กันมันเ
อืมถึงหมดบ้าน
อ๋อ
ครียดให้กันก็เลยว่าก็มาปักกฐิน
ไทบ้าน
ขอยบ่เฮ็ดอีกขอยเลยบ่เฮ็ดเลยนะจ๊ะบ้าน
เออ
อ๋อ
นั้นบ่เฮ็ดเลยเด้ค่ะ
ปู่ปู่ก็เลยเศร้าน้ำมนต์น้ำเม่นปู่ก็เลยเศร้าตั้งแต่พู้นแหละ
ครับ โอ
โอ
เขาเจ้าผิด
ถือสาม
้
กันนะ
้
โต
ครับ
เขาเจ้าผิดกัน
ถือคนละสองล้านสามล้าน
โอ
โอ้้
เจ็ดบางอันเจ็ดเก้าหนึ่งไหมจ๊ะ
เห็น เห็นกับเจ้าผิดกันหลายปู่ปู่เลยเศร้าก่อนว่า
อืม
โอ้
พักก่อนว่า
ครับ
ครับ
บ่
ผู้
ผม
ต้องไปเฮ็ด
รูปแล้วบ่มันธรรมดาตัว
มันมันสิเสียว่า
ครับ
อื
ฉันเลยว่า
ม
ฉันมาตั้งกฐินใหญ่
เออปู่เข้าห้องน้ำ
อืม
สิมาว่าให้ฉันจังซั่นจังซี่บ่ได้
ครับ อืม
ครับผม
ฉันบอกไปเบิดซุคนหมู่เจ้าหมู่เจ้าสิมาว่าข้อยแพงจังไดก็บ่ได้แพง้
โอ
อืม
บ้านนี้บ่เฮ็ดก็เลยว่าจั่งซี้เลยบ่เฮ็ดเลยเลยจ้ะ
อา
อืมครับผม
โอ้
นี่ว่าสิมาเปิดอยู่ห้องเจ้าของนี่
อ้าวสาธุสาธุ
อืม
มันก็เลยว่า
เด้อพี่น้องเอฟ
ผู้ใดอยากมาเอาก็มาเอาโลด
ซี อา
อืม
บ่ได้แพง
ใครอยากรวยคือ
ครับผม
อืม
ต้องต้องมาฮอดมาถึง
เพราะว่าเราเรียนมาเพื่อหมู่หั่นล่ะเพราะว่าเราซื้อบ่ได้จ้ะ
ครับอื ม ๆครับผม
อืม โอ
อืม
อืม้ เราเรียนมาเพื่อหมู่คือจังหมอลำคนมาเบิ่งหลายกันจังซั่นล่ะคนก็ได้หลาย
อา
แม่นครับผม
จ้ะ
แม่น
วีซ่ามันเป็นจังซั่นล่ะจ้ะ
โอ
อืม
มันสิเป็นคือกัน
้
คือเรา
เพราะว่า
บอกบุญแผ่บุญเนาะครับเนาะ
จ้า
อืม
อืม เราก็ อ่า หมายว่าบอกบุญไป
อืม
จ้า
ผู้ใดมีโชควาสนาเขาสิได้
ครับผม
อ่าผู้ใดมีธรรมะในจิตใจเออ
อา
ค่อยสิมีโชควาสนา ถ้าผู้ใด อ่า
อืม
บ่มีธรรมะบ่มีหยังเพิ่นว่าก็บ่ได้ก็สิผ่านเบิ่งซื่อๆก็ผ่านไป
อืม ครับผม ครับ
ก็นี่ก็คือความเชื่ออีก เป็นอย่างหนึ่งอีก
อา ครับผม
อืม
ครับ
อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับอีซี่ครับ
อืม ครับผม
อืมเพราะว่า
แม่นครับ
อ่า ถ้าเราเชื่อเราก็สิได้ ถ้าเราบ่เชื่อเราเบิ่งไปก็เบิ่งไป
อา
โอ้ย เบิ่งไป
อืม
ก็เบิ่งแบบความเพื่อความสนุกสนานก็ได้นะครับเนาะ
อืม ครับผม
อ่า ถ้าบ่มักเราก็เบิ่งเพื่อความสนุก
อืม
ถ้าเรามักเราก็จัดไป
อา
แต่ว่าก็ให้เบาๆ
อา อา
อย่าถึงขนาดที่ว่าเฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์ครับที่ครับ
ครับผม
ทุกสิ่งอย่างนะครับเนาะ มันก็มีขาวมีดำ
อื
อ่า ทุก
ม
หม่องทุกอันคือกันเบิดครับที่มีเว้นมียังเว้นยามคืนนะครับเนาะ
ครับ
อัน อันนี้เพิ่นก็ให้แนวทาง อ่า ร่าง อ่า แม่นี่เพิ่นก็ให้
อา
แนวทางมาเนาะครับเนาะ
อืม
เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งครับพี่ครับ
อืม
ให้พิจารณาเอานะครับเนาะ อืม ให้นิดๆหน่อยๆเอาพอหอมปากหอมคอครับพี่ครับ
ครับผม
อ่า เพราะว่า อ่า เพิ่น เพิ่นก็เคยให้ถึกมาหลายแล้ว อืม ครับ แต่ว่าก็ครั้งแรกทั้งช่องได้มาทำมื้อนี้
อา ครับผม อาที่ได้เดินทางมาหา
นะครับเนาะ ตั้งแต่เดินทางมามื้อนี้ก็เดินทางมาหาเพิ่นนะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าได้ติดทั้ง อ่า ปู่เพิ่นติดต่อไป
อา
ทั้ง อ่า ร่างทรงของคุณแม่เพิ่นก็ติดต่อไป
อา
อ่า ให้เฮามามื้อนี้ก็เป็นบุญแล้วครับ
อืม ครับผม
อ่า ก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะอืม
อื ม
เพราะว่าก็ครั้งแรกที่เขามานะ
ครับ
ครับ ก็ได้เคยได้ยินชื่อ
อา
คุณแม่ฮาเรนมาแตะโดนแล้ว
โอ
ครับ
อืม
้
แม่น ๆ
แต่ว่า
เพิ่งได้เห็น
ครับ
บ่ทันเห็นตัวจริง
อาเพิ่งได้เห็น
ครับ ครับ มื้อนี้ก็มาเห็นตัวจริงนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ก็แห่งว่า อ่า
อืม
มีแรงศรัทธา
ครับ
ขึ้นมาครับพี่ซีครับ
อื
อ่า
ม
อืม ภูมินี้ตรงนี้อาจสิเฮ็ดให้เฮามีโชคก็ได้
ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะ
เออ
ผม แม่นครับ
เพิ่นอาจสิให้ให้เฮามีมันหลายอันหลายอย่างครับที่ประกอบประกอบมา
ครับผม
เป็นปีๆแล้วที่เพิ่นโทรหาก็บ่ได้มาหาเพิ่น
เออเออ
ครับครั้งนี้บุญสัมพันธ์กัน
ครับ
เฮาค่อยได้มาเจอร่างทรง
อื
อ่าเจ้าแม่อิหยังก็ล่ะลืม
ม เออ
เจ้าแม่สร้อยสุดาจ้ะ
เจ้าแม่ฮาเลน
เอ่อเจ้าแม่สร้อยสุดา
โอ
อ่าเจ้าแม่สร้อยสุดาเนาะ
้ครับผม
น่าจะเป็นเจ้าแม่แห่งเลขนะจ๊ะ
ครับเนาะ ก็อ่าเจ้าแม่แห่งเลข
จ้ะ
เจ้าแม่แห่งเลข
โอ
จ้ะ
ป้าโท
้ครับผม
เจ้าแม่สร้อยสุดาเจ้าแม่เทพอักษรเจ้าแม่เทพอักษรก็สิสะกดไว้ไหมจ๊ะ
อืม โอ้ ครับผมโอ้
โอ
แต่ยักเพิ่นมาลง้ เจ้าแม่สร้อยสุดาสิเขียนเจ้าแม่สร้อยอักษร
อืม อืม ครับผม
สิสะกดบารมีไว้
อืม
อ
ไหมจ๊ะ
ครับโอื้
มันสิมีหลายเจ้าแม่มาซอยไหม
ม
ครับผม
จ๊ะ
เอาเอาครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟ
อ่า ครับอันนี้ก็
ซี ขอให้มีโชคมีหมานำกัน
ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดีบ่ดีเพิ่นสิให้
อืม นะ
รางวัลเฮาเอ่อให้ทรัพย์ก้อนใหญ่
ครับ ครับผม
ก็ เอฟ ซี ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลอีกนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับบุญบารมีอีกนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับถ้าเฮาบ่มีบุญบารมีแม่นเพิ่นสิให้เลขตรงบ่ได้เฮาก็บ่ได้คือเก่า
อ่า ครับ
ลืมซื้อเพิ่นว่าเนาะครับเนาะอย่าให้อย่าให้อย่าให้ได้ยินว่าลืมซื้อนะครับเด้อเอฟ
<laughs> เออ ครับผมอ่าตามนั้นเลยครับผมเนาะ
ซีครับ อ่าครับผมตามนั้นครับผมครับ
ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับขอบคุณอ่าอ่าคุณเฮเลน
ครับผม ครับผมอืม
เนาะ
อ่าครับ
จ้ะ
อ่าคุณเฮเลนหลายๆเดี๋ยวสิแบ่งปัน
ครับ ครับ
อ่าความฝันนี่ละที่แบ่งปัน
ครับ
เอฟ ซี นี่แหละ
ครับผม
เนาะเพื่อ เอฟ ซี มีโชคมีหมานำกัน
ครับอืม
เนาะเพราะว่าเอามาหาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางก็ได้พิจารณาเบิ่ง
ครับผม ครับอืม
เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอวันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะ
ครับ มี
อืม
วันที่ยี่สิบแปดสุดท้ายเด้อจ้ะ
มีอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
จ้ะ
สามทุ่ม
อืม
แต่ว่าสุดท้ายบ่บอกอีกเด้อจ้ะ
ครับสองทุ่มสิมาเจอกันอยู่นี่
สุดท้าย จ้ะ
อ่าโอ้โห
เห็นบ่ เออ
เอาจากเป็นเศรษฐี
เออ ครับอยากเป็นเศรษฐีต้องรอ
ต้องทำเออต้องรอให้ได้
เออกดรอไว้นะครับ เอฟ ซีครับนะครับเนาะ
อืมนะครับผม
อ่าสาอ่าครับผมขอบคุณหลายครับผมครับ
ครับผมอ่าสวัสดีครับ
โอ้คิดจังไดเนาะคือว่า